มาพี่น้องมาแก้คาวกันครับผม น้ำเก๊กฮวยเย็นๆ ในวันเนี้ย จวด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพบพ้อกับบ่าวบอยซอยจุ๊ ซอยจุ๊พี่น้อง มื้อนี้บ่าวบอยได้เมนู ไก่ น่องไก่พะโล้พี่น้อง จุกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง มื้อนี้บ่มีซอยจุ๊นะครับผม แต่มีไก่ น่องไก่จุนะครับผม ตุ๋นแล้วใหม่ๆ เลยพี่น้องเอ้ยนะครับผม มาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ พี่ๆ FC ทุกคนนะครับ ทางไกลทางไกลนะครับผม มากินข้าวแลงนำกันครับผมมื้อนี้ ก่อนที่ไปหน้ามาหลังกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะพี่น้องนะ เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยซอยจุ๊นะครับผม โอเคครับ บ่เว้าหลายยายห่าง คำแรกแหกหมาน จวดพี่น้อง เบิ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮา นี่ เห็นบ่ตากล้อง นี่ น่องใหญ่เลยพี่น้อง จังซี่เลย มา เกลือเยอะ ดีเลย เรามีน้ำซุปด้วย ไม่ต้องห่วง ข้าวสวยเรา แซ่บ มาจ้ะ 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 มาจ้ะทุกคน น่องต่อไปไม่ต้องพลาด น่องต่อไปจ้ะ นี่อย่างนี้เลย คำตาสวดคือเก่า เปื่อยดีมาก ใหญ่แฮง น่องใหญ่แฮงพี่น้อง เดี๋ยวไม่เห็นกัน นี่ เห็นไหม แบบนี้เลย แบบนี้เลยครับ ทางตรงครับ ไม่ต้องอ้อมครับ ตัวนี้น่องใหญ่มากทุกคน มา ราดเหมือนเดิม ราดเหมือนเดิมครับทุกคน น่องนี้เพื่อทุกคน ให้มันจุกๆ ไปเลยรอบนี้ มา เน้นๆ พริกเน้นๆ สุดยอด